สวัสดีค่ะ ร้านวัชรินทร์รถไถมือสองนะคะ วันนี้ก็มีส่งมอบรถรุ่น L4708 นะคะ พร้อมโรตารี่แล้วก็ใบดันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานมือเดียวเป็นรถปี 56 ค่ะ ตัวนี้ก็มีปรับสภาพเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ซีลล้อหน้าล้อหลัง หุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ปลายทางลพบุรีค่ะ ขอบคุณพี่สันตินะคะ มาดูที่ร้านแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เอกไปส่งนะคะ ถึงหน้าบ้านเลย อันนี้กำลังจะเตรียมออกนะคะ แล้วก็วันนี้มีเข้ามาใหม่เพิ่ม1คันนะคะ เป็นรุ่น L5018 SP นะคะ เป็นรถปี 65 ตัวนี้ 720 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะ ท่านใดสนใจนะคะ หน้าร้านอยู่ที่บ้านหนองยายบุตรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ เบอร์โทรติดต่อ 0962570424 หรือ 0818533409 นะคะ สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ